มีกล่องมาส่งแล้วนะคะ คอนโดแมว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของน้องแมวกันนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่รู้ของน้องแมวหรือว่าของแม่มัน เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ อันนี้เป็นของแม่มัน <laughs> อันนี้เป็นพิมพ์ทำขนมปังนะคะ นี่ไงมาจะเป็นพิมพ์แบบนี้
อืม
พิมพ์ทำขนมปังสั่งมา2อัน จะได้ทำแบบว่าทีเดียว2อันเลย เดี๋ยวไว้จะมีคลิปทำขนมปังด้วยนะคะ อันนี้เป็นอะไร คัตเตอร์มีนะ
ไม่กระเป๋าตัวเองเปล่า มากเป็นก็ไม่พูดอะไร
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรอันนี้ก็ อ๋อ อันนี้ก็ <laughs> เป็นขนมแม่มันขาดขนมแม่มันเหมือนกัน
สูตรอะไรอะ
เอาอันนี้จะทำเป็น ขนมปังปอนใช่ไหม อันนี้จะทำเป็นขนมปังหัวกะโหลก แล้วก็เอาไว้ทำไอ้นั่นน่ะมะ เอาไว้ทำข้าวหม้อแกงไหม อันไหนจะเป็นของลูกสักทีวะ <laughs> ทีนี้ใจเย็นๆนะลูก
นี่เป็นของพ่อมัน
อันนี้ของพ่อมัน ของพ่อมันคือ โอ้ อันนี้ของพ่อมันนะคะ อันนี้ของพ่อมัน
เยี่ยมฮ่า
อันนี้ของพ่อมัน ไปของพ่อมัน เก็บกล่องไปด้วยพ่อมัน โอ้ยโอ้ย อันนี้น่าจะเป็นคอนโดแมวนะคะ เพราะว่าอันนี้หนักอยู่ จะเป็นคอนโดแมวป้าขนาดใหญ่ เดี๋ยวเรามาประกอบคอนโดแมวกันนะคะ อันดับแรกอะไรยังไงก่อน 01 มาลุยกันค่ะ วิธีประกอบ อั ที่หนึ่ง อันนี้เหรอ นี่จะเป็นบ้าน อันนี้จะเป็นส่วนของบ้าน ที่หนึ่ง ก็ ยูมิทำไร อื้อเหรอ
อืม
อันนี้คอนโดแมวอยู่เกาหลีแพงมากเลยนะคะ ปกติจะอันละประมาณแบบว่า เป็นแสนแสนอัพ แต่อันนี้มันลดราคาเหลือ 32,000 ก็เลย ไปเจอพอดีก็เลยสั่งมา ตอนแรกกะว่าจะให้ยูมิโตสักหน่อยก่อนค่อยจะสั่ง ส
เดี๋ยว
กรูใช้ตัวไหนวะ
เนี่ยนะพ่อเอาไหม
สกรูตัวสั้นตัวยาวมั้งเนี่ย ตัวยาว อันนี้อะไรอ่ะ มีอันนี้ มีอันนี้ แว่ อ๋อเช็ดตูดเหรอ เป็นตะแข็งแรงดีอยู่เด้
ใช่
ช่วยเป็นกำลังใจก็พอค่ะ
มากันนะ
เมีย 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 ยูมิมาฝนเล็บแล้วนี่ มีที่ฝนเล็บแล้วนี่แล้ว อ๋อ ฝนเล็บแล้ว แล้ว หน้าต่างไม่ได้ปิดด้วยนะ เมีย เมีย อันนี้แล้วก็ ไม้อันเล็ก ไม้อันเล็ก ไปทางนี้เหรอ มันจะหมุนมันจะต่อกับอะไรวะ ต่อกับอันนี้ อ๋อ <laughs> ใส่ผิดอัน อันนี้ต้องใส่อันนี้
แล้วก็มีมาให้เลยเหรอ
ฮะ
ก็มีตัวอย่างให้เลยเหรอ
ใช่ เออมันก็ดีแบบนี้แหละเนาะแบบเหมือนตัวที่ใช้ไขควงก็จะมีแถมไขควงมาให้อย่างนี้นะ ยูเมีย
เรียกว่า
ยูเมีย เอา ยูมีมานี่แล้ว มาดูเดี๋ยวว่าแม่ซื้ออะไรมาฝากมาเร็วๆ โชว์ตัวหน่อยแล้ว โชว์ตัวสูงไป <laughs>
โอ้โหทำเสียงดังเข้าไปใกล้
โอ้ตาย นี่น่าจะ ว่า แล้วก็ทำหล่นเอง
โอ้โหแล้วว่าโคตรคุ้มราคาเลยนะ
ฮะ
โคตรคุ้มราคาเลย
เออไม้ก็แบบ หนักไม้ก็แบบอย่างดีอยู่เด้คิดว่าอย่างดีอยู่เด้ ใช่ไหม ฝั่งไหน เขาจะใส่เสาติดอีกหรือเปล่า <laughs> อะไร กำลังเล่นแบบไอ้นั่นอยู่
ผมไม่ใช่กัน
อันนี้เขาเอาไว้ให้เกี่ยวอะไรเหรอ
เชือกหรือเปล่า เอาไว้ห้อยเชือกหรือเปล่า
ไม่ห้อยเชือกมี นี่ไงห้อยเชือก แล้วก็อันนี้เป็นม่าน แต่แบบนี้
อืม อ๋อเออ มันต้องหันหน้าออกมา
ฮะ
มันต้องหันไอ้นั่นออกมา
ก็นี่ไงเพราะว่าบ้านจะอยู่ตรงนี้
อันเนี้ยมันต้องหันไอ้นั่นออกมา
หันมาทางนี้เหรอ
ใช่หันออกมาแล้วมันจะเป็นบันไดให้ขึ้น
หันมาอย่างนี้
มันจะมีเชือกน่าจะเอาไว้มัดกับบันได
อ๋อ หันมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เออก็ว่าอยู่อ๋อนี่ใช่ไหม ขึ้นบันได ได้ไหม โอ้ จับ เอ้าแต่อันนี้ทำไมไอ้นี่ทำไมมันไม่มีแบบ ไอ้พื้นอ๋อมันเป็นพื้นด้วยมั้งเนาะมันก็เลยมีไอเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมีเป็นรูให้เป็นหัวสกรูใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันไม่มี ก็คือเป็นรูแล้วก็ ยูมิ มานี่เร็ว เร็ว
เดี๋ยวกำลัง
แล้วดูแล้วดูแล้วดูนั่ง
นี่มันทำอยู่แบบนี้มา เอา
ยูมิเนี่ย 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 แกกึง โชว์ตูด สำรวจสิ เป็นอย่างไร มันไม่ได้อยู่ตรงกลางกล้อง จะลงเหรอ ลงตรงนี้เนี่ยมันลงตรงนี้ หย่อย <laughs> คือ เวลาเขาถ่ายรูปกับเวลาในคลิปอะ ไม่เหมือนกันเลยในคลิปที่แบบ สภาพนี่โทรมจะ
ตัวจริง
<laughs> ฮะ
ตัวจริง
เออ ตัวจริงที่แท้ทรู เดี๋ยวสิ ไม่ใช่
เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันไม่ออก ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะ มันมีสกรู ไอ้นี่อยู่สองตัวเลย
ใช่ใช่ใช่มันต้องเป็นสกรูเดี๋ยวกูต้อง เพื่อที่จะได้ต่อ มันต่อยากไหมว่าต่อกระด้างเขาได้
ฮะ อุ้ยทำไมจะไม่ได้เดี๋ยวนี้นะต่อง่ายๆเองอันนี้นะ ก็เอาข้างล่างเข้ามาสั้น บัว หลั่นล้าเกินไปแล้วนะ อันนี้ก็ มาถึงตัว โอ้มาแบบว่าไม้แบบไม่ใช่กองแกงเลย ไม้ไม่กองแกงเลย <laughs> นึกว่าหมาจะนอนจะหลับ
ความมันคือ
ยูมิยา ยูมิยา อันไหนก่อนเถอะทีนี้นะ หน้าแมวอยู่ตรงนี้ อ่ะ มีแมวมันมีกี่อัน อ๋อมันมีหน้าแมวสองอัน อ๋อก็ว่าอยู่ <laughs> มันมีหน้าแมวสองอัน ฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ น่ารัก นี่นะ นี่นะ
นอนยังไม่สนใจกันเด้อ
หืม
ยามนอนยังไม่สนใจกันเด้อครับ
ยูมี่เหรอ สนใจสนใจอยู่ยามนอนนั่น
เออเว้ย
เทนเทน อะไร
เสา
เสาเล็ก เสาไหนก่อน อ๋ออันนี้มันสุดแล้ว แล้วก็เป็นเสาเดียวๆเลย เดี๋ยวนะ ต้องหมุนทางนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ โอ้
หืม
สูงเกินอะไรสูงโคตรสูง
อืม หาเบาะ โอ้ยก็เบาะนี่แหละว่าเบาะโอ้ยแต่ว่ามันจะถ้าใส่แล้วมันจะนั่นเกินไปหรือเปล่า ต้องมีเบาะ
จะอันใหญ่เกิน
นะ
มันจะอันใหญ่เกินไป
ใช่แหละเพราะว่าเบาะมันใหญ่
บ้าน บ้านก็พับทิ้งหมดแล้ว
<laughs> คือเขาอยากจะเบรกมาอยู่เด้แต่ก็เดี๋ยวจะนั่นว่านั่นนั่นนี่นี่อย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาก็บอกมาอยู่ใช่ไหมว่าไม่เขาจะเอาคอนโดแมวใช่ไหม มาก็บ้านมาให้ลูกนู่นนี่นั่นเขาก็เอออ่ะ เคลียร์กันหาว่าเขาจัดอีก
โอ้
<laughs>
สีแดงเหยียบกันไปแล้ว
ดุงดิงอยู่ข้างบน ดุงดิงอยู่ข้างบน
ราคานี้
ยูมิเตรียมตัวได้เลยไม่ต้องว่ามีเบื่อยูมิ
ไอ้เถอะไอ้ห้อยมันก็สูงแล้ว
มันก็จะกระโดดย่อยขึ้นมานี่ทะลุนี่ปีนขึ้นมาแล้วก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมาเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวแล้วก็จะมีตรงนี้อีกเพื่อให้กระโดดปีนขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดอีก
หงายหลัง ตก
เงือบ <laughs> มองมองมอง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะบ้านแมวของเราคอนโดแมวของเรานะคะ อันนี้แมว <laughs> อันนี้จะเป็นบันได เอาไว้ ผูกขึ้นไป อย่างนี้ ยูมี่อย่ามาใกล้เดี๋ยวหล่นทับหัว ตัวเล็กๆอยู่ นี่นะคะ อลังการ ราคาถูกด้วยนะคะลดราคาพอดี นี่ขนาดมี คอนโดแมวแล้วก็ยังมานอนอยู่ในรังอยู่เนาะ